Du var den eller vill du ha den är tasty Wow, vilken vi ska breja här. Vi ska ha en föreläsning

วันได้กูว่าว่ามันหอดว่ามันหอดอาทิสมดิบดิบอะไรอันีดิสอร์ามันดิบอ๋อเดี๋ยวว่ากูฟัดอ่ะ อันนี้เขาให้ชิมช็อกโกแลตแต่ละรสชาติน่าจะเฟย์เฟย det yeah, Får yeah. man lite alternativ att välja på så om man skannar där så luktar man på åttan. har man lite alternativ så trycker man en, så tar vi till den och så trycker man där. Okay. Får man mer än fyra rätt då vinner man. Lite kaffe. Ah, det är ganska enkelt. Okay. <laughs> mm. okay. Det borde ni börja runt början. Mm. Okej. Vad roligt att man mm. väljer väldigt bra jobb.

นี่ต่เมียทิ่มยันอะไรนอนสัตว์อยู่แล้วอะไรดมละ่าย Omlöka färg. Är det karamell? Är det Är Det blir kul att se. Det är godast. Det är starkt. Är det Det är det alla ska veta. Varför alltså, kan man inte vara bättre på det här? Vad tog du på här อ๋อฟ ja, ิกนูเรตมงาอิตาีคอมบัตีเปอร์เซ็นเรตผัวเองห้ไม่เก็บโฟมันนี่นีฟอลกาแฟ Tack tack! Det här är inte lätt. Alltså det är svårt när man äter det är. bygger det ut Här är olika nöt. Vem var det du hade inte vikt? Jag vet inte, Almon eller Hassa

ว wow, oh, uh ้าวบิฟิคเขมไหมเออเล็บใบเดนมาเก็ต hmm. ย mm. wow, hey, ่อยเวียดในเชนาดกกัปปเล็กกัปปเล็ก just สก็อตบิฟคแตัว้าวยัดเต็มมง่ะเฮยัดเต็มมงาอุลิกา

Black coffee black coffee? Ja, mm. mm. oh, den är bättre. Smakar uh, lite mer. Ja, oh. tack. Oh, mer kaffe. ย pues eh. uh ูริคันก็มีสิคอลิเตสนอินเเชนแนโซมีแก่เมนเดรเมสิกบิกก้าอคอละดอมแฮมันโฟอุลิกาเชีย

กมีหลายช็อปมากหลายบูธมากเลยทุกคนให้ชิมแต่ละแบรนด์เนาะเดี๋ยวเราจะทัวร์กันต่อจ้า ตอนนี้อยู่วันก็ไปร้องชิมกาแฟซีชนิดแล้วก็ให้ท้ายชื่อว่ากาแฟ,ฟที่ลงชื่ออะไรถ้าถูกก็จะได้กาแฟอีกมาหลุนกันจับพี่น้องมีเกมให<ต>้เล่นเนาะแต่ละบุตร <laughs> <laughs> OK, new vì hot test. Ừ, áo. cà phê, tung mù chặt bớt. cà phê, tung lù <c oughs> สีชนิดสีอ่อสี่อ่อรสนะจ๊ะให้ชิมแล้วก็ให้ถ่ายว่าชื่ออะไรตอบถูกสี่ชนิดก็จะได้กาแฟานั่นกับบ้าน <c oughs> มารุ่นกันสีสี่ชนิดจะตอบถูกจาก <c oughs> จากชนิด เสร็จแล้วเดี๋ยวมารูผลทีหลังจ้ะ

Lite surt då. Mm. Mm. So, Tävlingen där borta var nästan det bästa. Mm. Mm. Förra var det måste kaffee, så stor <här> <här> mm. skillnad so, <småkas> på kaffe och <här> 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 så... So så smaka smekkaffe. Om det smakar... <här> så <här> smaka Ja. Italien brand. <här> Italien kaffe. <här> ん บวกกับมันหอสนเห็มมาโซนฟิลิปเปอรคูล

ธนาคารชปะเออคล่ออมนบหอ Semoga ingat, koma.

ได้เมัอนกู่ไปเรียบร้อย อิ่มกาแฟชิมเปรไลตแก้วหมักพี่น้อย <c oughs> เขาเอินว่ามายังกะสำหรับคลิปเมื่อนี้ก็เป็นคลิปมาเทสกาฟแฟแต่ละแบรนด์เนาะจา้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับกันแล้ว เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฮะ